อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศถนนเลียบชายหาดชะอำนะครับทุกคน โอ้ บรรยากาศดีมากๆเลย สองข้างทางก็จะมีแบบ ข้างหนึ่งเป็นทะเลนะ
อืม
ข้างหนึ่งก็จะเป็นร้านค้า ขายของอะไรต่างๆครับ ฟีลดีมากขอบอก จะมีพี่ๆนะครับมาแนะนำว่าถ้าเราอยากจะจอดตรงนี้ก็จอดได้ แล้วก็ มีอาหารบริการด้วย
อืม
นี่มีรถ <laughs> ไอ้อะไรนะห่วงยาง นี่ครับ นี่ยังเช้าอยู่นะครับ แบบ
9:30
9:30ครับ แต่ก็คนก็พลุกพล่านแล้วนะ
เริ่มมาเล่นน้ำกัน
ใช่ รู้สึกโอเคมากๆเลย ตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบว่าเนินแบบ เล็กๆด้วยนะครับ ก็
ชะลอความเร็ว
ขับกันชะลอความเร็วนิดนึง แล้วมีมอเตอร์ไซค์มีเด็ก มีท่องเที่ยวด้วย โอ้บรรยากาศดี แล้วก็จะมีโรงแรมนะครับ อยู่แบบสองข้างทางเลยครับ เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ข้าง <laughs> หนึ่ง
<laughs> ได้
<laughs> เป็นที่นั่งอีกข้างหนึ่ง แล้วก็แบบร้านสะดวกซื้อเซเว่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม
มีตลอด
มีตลอด ร้านยามีครับ แหล่งท่องเที่ยว ต้อง
ไก่ย่างส้มตำนี่ไม่ต้องกลัว
เยียบ
มีตลอด ทั้งเส้น
ช่วงกลางๆนี่ก็จะครึกครื้นเลยนะครับเนี่ย ชึบชึบ โอ้ นี่ตรงนี้แบบว่า ห่วงยางแล้วก็เครื่องเล่นแน่นๆเลย
อืม
ครับผม นี่ก็จะมีแบบ นี่แบบถ้าเกิดว่ามาชายหาดก็ต้องเจอแบบพี่ที่หาบของขายอะไรเงี้ยนะ คือแบบว่ามาถึงละ โอเคครับ โอ้ตอนนี้แถวนี้คนแบบว่า
อืม
คึกครื้นนะเนี่ยพล่านมากๆเลย
เริ่มมาแล้วมาเป็นครอบครัวแบบนี้
ใช่ ชิลมากเลยครับ บรรยากาศ โห จริงคนเที่ยวเยอะนะ
หยุดยาวด้วยนะน่าจะหยุดยาว
ไอ เออใช่หยุดยาวด้วยช่วงนี้
ลาเพิ่มมันจันทร์
นี่ครับตอนนี้เรามาถึงช่วงกลางแล้วครับผมนี่ ด้านนี้นะครับ โอ้บรรยากาศดีจริงๆครับ ช่วงเช้ามีจักรยานแบบสองคนปั่นเนี่ย แดดไม่ร้อนนะวันนี้นะ
ใช่ค่ะไม่ร้อน วันนี้สบายสบาย
สบายสบาย ช่วงเช้าสบายสบายครับทุกคน คือคาเฟ่สำหรับคนที่ชอบคาเฟ่ก็แบบคาเฟ่ริมชายหาดก็มีเลยนะ
มีนะอืม
เออ ดีอะ มีรถโฟล์กเต่าด้วยครับโอ้โห
น่ารัก
น่ารัก ดีครับบรรยากาศดีครับอันนี้ก็คือ เลยไปลองเราจะลองขับไปจนสุด หาดครับว่ามันเป็นยังไงครับ มีพี่ๆคอยบอก แวะร้านนี้ได้
อืม
ชอบร้านไหนก็แวะได้กันนะครับทุกคน ครับ ก็ระวังเนินลูกระนาดนิดหน่อย เฮ้ยมี S&P ด้วยนะครับขนม
อืมขนมอร่อยอร่อย
เนี่ยก็จะมาเดินเล่นชายหาดอย่างเงี้ยกันเนี่ยนักท่องเที่ยว นี่มีชาวต่างชาติด้วย ปั่นจักรยานด้วยเดินด้วย เพลิน
ชิวๆนะ
บรรยากาศโอเคอะ คือก็ขับรถเล่นได้แบบ feel สบายๆ แถวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบต้นสนนะ
ใช่ สบายสบาย
ต้นสนริมชายหาด จริงถ้ามาที่นี่นี่ถ้าเช่ามอเตอร์ไซค์ขับเล่นก็
จักรยานก็ดี
จักรยานก็ดีเนาะ
<laughs>
เออแบบได้นะ
มอเตอร์ไซค์ก็ได้จักรยานก็ดี
แล้วก็จะมีแบบคนที่เขาเดินไปสุดชายหาดอะไรก็เห็นมีนะแบบเดินไปเรื่อยๆ ปล่อยใจ รีสอร์ท ข้างด้านข้างนี่ก็คือแบบตลอดทางอ่ะ
ใช่ น่าได้มาก
คือตลอดทางอ่ะ ชะอำครับผม นี่มีชาวฮาร์เลย์นะครับผม มีชาวฮาร์เลย์มาด้วยครับผม คือโอ้โหถ้าขับฮาร์เลย์แบบริมชายหาดเนี่ยมัน โหฟิน ฟินแน่นอน อยากมีฮาร์เลย์เลย คิดถึงมาร์คขึ้นมาทันทีเลย
เออมาขับมา
เออให้มาร์คขับมานะเนี่ย นี่ครับ
นี่
จริงๆอ้าวมีทะเลเผา
อุ้ยทะเลเผา
เบอร์9ครับผม
เบอร์11นี่
เฮ้ยแถวนี้มีแบบ
มีเป็นร้านเป็นร้าน
เป็นร้านซีฟู้ด
นี่เขาเป็นเบอร์เขาจะมีเบอร์บอกด้วยนะ
ใช่ ร้านที่เท่าไหร่เอ้ยเขาน่าจะจัดระบบนะ
ใช่เนี่ยโอ้ยสะอาดสะอ้านของเยอะด้วย
เนาะ
เออ สดสดเลยนะเนี่ย เยอะมาก
กินฉันสิ
เออ
เอ้ย
เอ้ยอันนี้ดีฝั่งนี้ดีนะ
ดีนะ
ดีดี
เดี๋ยว เนี่ยครับทุกคนถ้าเกิดว่ามาชามก็ลองขับ
มาฝั่งนี้บ้างนะ
มาเรื่อยๆนะครับ
เออ เนี่ยฝั่งนี้ก็ดีนะ
เออ ตรงนี้เช่ารถแน่เลย
ใช่
เนาะ
ใช่
น่าจะ
มีหมึกช็อตด้วยนะ
หมึกช็อตหมึกซาซิมิ ใช่ไหม เฮ้ยแบบบรรยากาศ แค่ขับรถเลียบนี่ก็แบบ โอเคแล้วนะ
มีน้องมอ
นี่หมึกช็อตหมึกซาซิมินี่หลายร้านแล้วนะเนี่ย แสดงว่าจะต้องมีแบบ คนนิยม มันต้องสดมากๆกันเนาะ
ที่รักซีฟู้ด
ที่รักซีฟู้ด28ครับร้าน28นี่ก็เป็น ถนนเลียบชายหาดชะอำแบบ จริงๆก็ ไกลเหมือนกันนะ เออยาวดีเหมือนกัน โอ้แถวนี้ต้นสนแบบติดถนนเลยอะ
อืม
ต้นใหญ่มากเลย นี่แม่ค้าเขาก็จะเรียกนะครับเรียกลูกค้า โหมันเป็นทิวสนน่ะ
นะฝั่งหาดสนนะเนี่ยฝั่งหาดสน
เออ แบบมาแบบนั่งเล่นอะไรเงี้ย ได้เลย โอ้ คือมันจะมีช่วงที่แบบคึกคืนก็มีถ้าใครชอบอะนะ แล้วก็จะมีแบบช่วงที่แบบว่า สงบสงบแบบว่าแบบ ไง private นิดนึง แถวนี้ก็จริงๆก็เอารถขึ้นไปจอดได้เลยนะ
ใช่ค่ะขับขึ้นได้เลย จอดเลยนั่งเลย
เนี่ยเพราะว่าเขาแบบทำที่ทางขึ้นให้ด้วย
ใช่ อันนี้ก็โอเคนะ
เนาะ
อืมปลาสน นั่งสบายๆไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะไม่มีของกินนะเพราะว่ามีรถของกินขับผ่านตลอด
ใช่ ใช่ใช่ใช่มีแบบ ประมาณว่าแบบเสิร์ฟถึงที่อ่ะ
ใช่
แถวนี้ดูเรียบร้อย
โรงแรมมีโรงแรมด้วย ใช่ค่ะเออนี่นี่นี่
แกรนด์แปซิฟิก
อ่า
เฮ้ยแถวนี้
อันนี้น่าจะเป็นของโรงแรม
น่าจะเป็นของโรงแรม
อืม
เฮ้ยบรรยากาศดีนะเนี่ย
จอดรถอะไรดีโอเคนะเนี่ย
ใช่มีแบบเป็นสนามหญ้าแล้วก็ต้นมะพร้าว แกรนด์แปซิฟิก นี่เหมือนใกล้จะสุดละ
รถมาจอดปิกนิกเลยนะจอดปิกนิกกันเลย
โอ้นี่เรามาขับมาไกลมากนะ
อืม
น่าจะเหมือนใกล้จะสุดละเฮ้ยนี่เขามีแบบเป็นแคมปิ้งด้วย
อือฮึ ใช่
โอ้แถวนี้
ผูกเปเลยเอ้ยสบาย
เฮ้ยแถวนี้แบบแคมปิ้งเก๋นะ
ผูกเปได้ด้วยนะ
เออ
เนี่ยมีน้องหมาด้วย
นี่ครับมา
อืมเที่ยวทะเลกันนี่
ว้าว
นี่ไปนอนด้วยอ่ะ กางเต็นท์นอนนะ มีแมว
เฮ้ย ขับมาตรงนี้เหมือนเป็นหาดลับนะ เป็นแบบชายหาดลงไปได้อีกอ่ะ
ใช่
เฮ้ยลงไปดูกันดีกว่า
ไปไปจอดรถ
โอเคเดี๋ยวหาที่จอดกันก่อนครับทุกคน ก็จอดรถแล้วนะครับทุกคน
สุดหาด
ตรงเนี้ยไม่เคยมาเลยเอาจริงๆใช่
ยังมีลงได้อีกนะ
มันเป็นเหมือนหาดอ่ะ นี่มันเก๋มากอ่ะ เฮ้ยดูดิ คือคลื่นแบบแรงมาก
ชมวิว
คลื่นลูกใหญ่มากอ่ะ อุ้ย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 เจอคลื่นลูกใหญ่ด้วย
เฮ้ย
คลื่นลูกใหญ่
ใหญ่ เออเป็นใหญ่ๆ
ไอชลิต
นี่นี่มีปลาคอเหมือนที่บ้านเรา
ก็ขอด้วยครับ เจ้าถิ่นนะครับ ขออนุญาต เช็คอินเข้าพื้นที่หน่อยนะครับ
มาดูหางนี่ มาดูหางนี่ หางมีแค่นี้
อันนี้มา
หางมีแค่นี้
หามีนิดนึง โอเค นี่ครับ โอ้ทีนี้มัน
มีที่เขา อะไรอ่ะ ปลาเหรอ
feel ได้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้ เขามีพี่ๆ เขามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้ด้วย
ไปใส่ในกะปิอ่ะ
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ นี่คือแบบว่า
สดๆเลยครับ
ตรงนี้กันเลยนะครับ บรรยากาศแบบเก๋มากอะตรงนี้แบบคลื่นแรงมากนะครับ ถ้ามาสุดทางนี่คือแบบ ใครแบบ อ๋อ
น่ารักจังเลยค่ะ
เป็นเคยนะครับเนี่ย อันนี้เรามา เจอพี่ๆเขานะครับทำเคยที่จะไปทำกะปิ
ใช่ตัวเล็กๆอ่ะ
เออ เก๋อะอันนี้คือสำหรับเพื่อนๆหรือว่าใครที่ชอบแบบ คลื่นแรงๆนะครับผมมาฟังเสียงคลื่นแบบ แรงๆเลยนะ มาฝั่งนี้เลย คลื่นแบบลูกแบบ ใหญ่อะ โอ้ โอเคมาก ดีก็จะมีคนมากางเต็นท์ด้วยนะครับแบบ โอเคเลยอะ โอ้โหคลื่นแบบใหญ่มาก feel โคตรได้อะ คลื่นแรงมากๆเลยครับทุกคนแบบ ยอดเลย คลื่นแบบวิ่งเป็นลูกเลยอะ
ทำรายการ เอ้ โอ้โหพิมพ์เลย พิมพ์เลย ถ่ายให้ตูนดูนะแมวทะเล แมวทะเล
แมวน้ำ
อ้าว
เราก็ขับรถมากันจนสุด ชายหาดด้านหนึ่งของ
ด้านหนึ่งของชะอำ
ชายหาดชะอำเนาะ โอเคนะ
สวยมากเลย
ใช่แล้วโอเค
ป้า
สวัสดีครับพี่ครับทุกคน